วันที่ 6 ธันวาคมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บังคับบัญชาการกองบังคับการตำรวจนครบาล
ลูกค้าที่ชัดเจน แยกกันให้ชัดเจนแล้วก็
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์
นโยบายก็คือนำผู้เสพเข้าสู่การบำบัดให้ได้มากที่สุด
พลตำรวจตรีพลทิตชัยรส ผู้บังคับบัญชากองบังคับการตำรวจนครบาล
นะครับเพื่อให้เขากลับคืนสู่สังคม
3 พลตำรวจเอกกฤษก้อมน้อยผู้กำกับการสน.
รองโฆษก ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
มีนบุรี
ก็วันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่าน
และตำรวจสน. มีนบุรี ได้จับกุมนายภูมิหรือเอกขันธสารีอายุ 30 ปี
นะครับขออนุญาตมา นำ แถลงผลงาน นะครับของกองบังคับการตำรวจนครบาล 3นะครับมีผลงานการจับกุมยาเสพติด
ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมของกลางยาไอซ์จำนวน 10 กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ในกระสอบพลาสติกลายสายรุ้ง
นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับแต่มันมีสาระสำคัญยังไง
อยู่ภายในรถยนต์โตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์
นะครับยาเสพติดนี้
หมายเลขทะเบียน 2 ขไข่ชช้าง
10 กิโลนั้น อาจจะดูเหมือนไม่มากนะครับแต่มันมีประเด็นที่
5859 กรุงเทพมหานคร โทรศัพท์มือถือจำนวน
อาจจะต้อง
1 เครื่องโดยจับกุมผู้ต้องหาได้ที่บริเวณถนนภายในซอยบ่อปลา
พิจารณากันในเรื่องของกฎหมายใหม่ นะครับก็ในเบื้องต้นขออนุญาตท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ระหว่างซอยเจริญพัฒนา 19 กับ 21 แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็
สืบเนื่องจากวันที่ 3 ธันวาคมเวลา
คลิปนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ
20 นาฬิกา
ผลการปฏิบัติงานของ
ตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่า
สน.
มีนายเอกไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
มีนบุรีนะครับโดยท่าน
รูปร่างท้วมสูงประมาณ 170-180 เซนติเมตร อายุ 30-40 ปี จะนำยาเสพติดมาส่งบริเวณภายในซอยบ่อปลา
ครับการตำรวจนครบาล
ระหว่างซอยเจริญพัฒนา 19กับ 21 แขวงบางชัน
3นะครับได้จับกุมยาเสพติด
เขตคลองสามวากรุงเทพ
เมื่อวันที่ 3นะครับเวลาประมาณ
เวลาประมาณ 20:30 น.จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและเดินทางไปซุ่มอยู่บริเวณดังกล่าว
20.00 น. นะครับ ได้ผู้ต้องหา2 คนนะครับที่บริเวณ
เมื่อถึงเวลานัดหมายได้มี
ซอย
เวลา
รถยนต์ตรงตามที่สายลับแจ้ง
จับกุมนะครับก็ได้มีรถโตโยต้านะครับ
ขับเข้ามาในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเป็นตำรวจ
ซึ่งขับขี่โดยผู้ต้องหานะครับ ชื่อนายเอกนะครับเป็นผู้ขับขี่จึงได้แสดงตัว
ขอตรวจค้นนายภูมิหรือเอกขันธสาลี
และเข้าตรวจค้นนะครับผลการตรวจค้น
เป็นผู้ขับขี่รถและลงจากรถยินยอมให้ตรวจค้นพบยาไอซ์
พบยาเสพติดยาไอซ์นะครับจำนวน 10 กิโลกรัม
10 กิโลกรัม อยู่ภายในรถคันดังกล่าว จึงได้ตรวจยึดยาไอซ์ไว้เป็นของกลาง
ซุกซ่อนอยู่บริเวณท้ายรถ โตโยต้านะครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดรถยนต์โตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์ทะเบียน
คันที่นำของกลางมาส่งนะครับ จึงได้
2 ขไข่ชช้าง
ทำการสืบสวนขยายผลซึ่งนายเอก
5859 กรุงเทพมหานคร
รับว่านะครับได้
คันที่ใช้ในการซ่อนยาเสพติดไว้
นำยาเสพติดนะครับจากนายอาร์ตซึ่งเป็นกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่แถวอยุธยา
ตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
มาดำเนินการส่งให้ลูกค้าที่บริเวณดังกล่าวนะครับ
พุทธศักราช 2534 นายภูมิให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
จึงได้ทำการจับกุมนะครับ
โดยรับว่ายาเสพติดดังกล่าวเป็นของตนเองจริงซึ่งมีนายอาร์ตเป็นผู้ให้มารับ
พร้อมด้วยของกลาง นะครับแล้วก็ทำการ ยึดทรัพย์นะครับส่วนในการดำเนินคดี
ไปส่งให้กับลูกค้า
ตามพรบมาตรการสงเคราะห์ก็
จะให้ค่าจ้างจำนวน 30,000 บาท
ให้ฝ่ายสอบสวนดำเนินการนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาให้
ทำไปเพราะเดือดร้อนเงินเนื่องจากต้องนำไปใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
นายเอกทราบนะครับว่าลูกมียาเสพติดให้โทษ
เลี้ยงดูบุตรและค่ารักษาพยาบาลมารดา
ยาไอซ์
ซึ่งป่วยเป็นโรคประจำตัว
ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายภูมิมีประวัติเป็นเจ้ามือหรือจัดให้มีการเล่นการพนันสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี
ขออนุญาตเสริม ท่านผู้การมีนบุรีนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผมย้ำนะครับว่า
2556 ทั้งนี้แจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาเสพติดจับได้ ยังไงก็ตามน่าจะมากหรือน้อย
ยาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีน
นะครับถ้าพฤติการ สามารถที่จะตรวจพบได้
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
นะครับให้ดำเนินการทันทีนะครับ
ก่อนนำตัวนายภูมิพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
กล่าวไปแล้วที่ท่านผู้การตำรวจนครบาล 3 จากครั้งที่ท่านเห็นตรงขวามือ
Inside Police Time หนุ่มบชน.
นายอาร์ต โดยเฉพาะที่
รายงาน
ก็วันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่าน นะครับขออนุญาตนำ แถลงผลงานนะครับของกองบังคับการตำรวจนครบาล 3นะครับมีผลงานการจับกุมยาเสพติดนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับแต่มันมีสาระสำคัญยังไงนะครับยาเสพติดนี้10 กิโลแต่ อาจจะดูเหมือนไม่มากนะครับแต่มันมีประเด็นที่ อาจจะต้อง พิจารณากันในเรื่องของกฎหมายใหม่นะครับก็ในเบื้องต้นขออนุญาตท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
เคสนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับผลการปฏิบัติงานของสน.มีนบุรีนะครับโดยท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3นะครับได้จับกุมยาเสพติด เมื่อวันที่ 3นะครับเวลาประมาณ 20.30 น.นะครับได้ผู้ต้องหา2คนนะครับที่บริเวณ ซอย บ่อปลานะครับหรือเจริญพัฒนา 19 21 นะครับบางชันคลองสามวานะครับได้ของกลางยาเสพติดเนี่ย10 กิโลนะครับ พร้อมรถยนต์ของกลางและก็โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อนะครับจับกุมผู้ต้องหา2คน นะก็เป็นผลการปฏิบัติ ที่ต้องชมเชยกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 ซึ่งสามารถจับกุมได้ต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ได้เน้นย้ำทางท่านรองผู้บัญชาการนะครับท่านพลตำรวจตรีนิธิธร นะครับในช่วง ของปีนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนอกจากเน้นการจับกุมนะครับคดีรายใหญ่ๆขยายผลแล้วเนี่ยเราก็จะเน้น นะครับการที่ทำให้ชุมชนปลอดจากสารยาเสพติดอย่างยั่งยืน